สวัสดีครับ เดี๋ยวนั้นจะนอนแล้วนะครับ นี่มาไลน์แล้วก็จะจะนอนละ ใกล้ละ สวัสดีครับทุกคนยังไม่นอนเหรอ เที่ยงคืนครึ่งแล้ว สวัสดีครับทุกคน เฮ้ยมันแจ้งเตือนไหมทุกคน แล้วมันไม่แจ้งเตือน เตือนเหรอ ไม่ชัดมาก ใช่ I'm so sleepy. หืม
นี่เราใช้อยู่ปะ
ฮะ ใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้ใช้อยู่ อ้าวสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เหมือนคนกำลังทยอยเข้ามา ร้องเพลงกล่อมเหรอเพลงอะไร อยากฟังเพลงอะไร ไอ้มันนอนดึกเทนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จ วันดีวัน อยู่กับใครครับอยู่คนเดียวครับ นอนดึกมาก ใช่ ง่วงไหมนิดนึงครับ อืม หายใจแรงใช่ไหม คือเมื่อกี้คือแบบ ขึ้นไปตากลมมา มันก็เลยแบบแน่นจมูก แพ้อากาศไง เวทบนเหรอ ได้ลอยกระทงไหมวันลอยกระทงวันไหนฮะ ลอยกระทงคือวันไหน วันที่ห้าเหรอครับ วันที่ห้าท่านอยู่ไหนนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ขอเห็นหน้าลูกเราหน่อยสิ ลูก ลูกเธอคือใคร หืม <coughs> พี่ฉันจะไป ทำงานฝั่งยุโรปเอาใหม่ถ้าถ้ามี คนจ้างเต้นไปอยู่แล้ว อีกแป๊บแบบ เดี๋ยวถ้าคนดู ถึงสองแสนเมื่อไหร่เต้นนอน เดี๋ยวนี้ทุกคนน่าจะทำมัน อย่าหาด้วยกัน ไว้นะ อย่าลืมยาแก้แพ้อากาศได้เลยไม่ได้เอามาสิ พี่ได้ไม่สบายหรอเปล่าครับอากาศมันเย็น สตาร์เซอร์ระดับหกร้อยครับ แล้วตอนนี้ที่ไทยน่าจะเที่ยงคืนครึ่งใช่ไหมน่าจะนอนกัน ละ อืมอืมอืม ขอต้นกลมหน่อยไม่มีนะครับ จริง พี่เฟิร์สอยู่ไหนอยู่อีกห้องหนึ่งครับอยู่คนละห้องกัน มองเห็นไหมเห็นดีครับใส่แว่น ไม่จริง <coughs> เมื่อไหร่พี่เติ้ลจะรับเข้ากลุ่มนั่นน่ะสิ I love TikTok นะ อย่าหายใจแรง หรอหายใจแรงเหรอ ทำดีๆนะ มันจะแรงได้ยังไง นิดนึงครับ เกินยังเกินสิบนาทียัง คือจริงๆทุกคนวันนี้วันอะไรเนี่ย วันจันทร์เหรอ หรือวันอังคาร อังคารเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ที่นู่นกี่องศา ตอนนี้ท่านอยู่ไทยนะครับ เอ้า <laughs> มองไม่เห็นเหรอ นั่นป่วยไหมครับแต่นั่นเป็นภูมิแพ้นะ อากาศมันเย็น ไลฟ์แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวอีกฟ้าไปละ
ท่าน
ฮะ
ท่านเน็ตหมดยัง
พี่ใช้ Wi-Fi
อ้าว
มันเชื่อม Wi-Fi ได้เลย
เชื่อมได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมไม่บอก
เอาไม่ถาม
เอ้า
แต่หมดแล้ว เพราะว่าเราคุยคนเดียวจ้ะ ขอโทษที คุยคนเดียวเนาะ
ไม่เลยจริง งงไหม แล้วมีหน่อยเซียนด้วยนะ
ได้ยินด้วยเหรอ เน็ตหมด แต่เน็ตจะหมดไปแล้วนะฉันใช้เน็ตไปแปด แปดกิก แล้วก็เติมใหม่ไปละ แล้วตอนนี้ใช้ Wi-Fi คือเอาจริงๆนะวันเดียวแปดกิกก็นั่งดูเลยไปเรื่อย หมด ใช้เปลือง Hello my brother รายเดือนไปเลยครับพี่ ไม่สิตอนนี้มันไม่ได้อยู่ไทยนะ ใช้โรมมิ่ง เน็ตวันละเก้าบาทเว้ยนี่ไม่ใช่นะ นี่เน็ตวันเป็นร้อยนะเฮ้ยดีนะตอนเนี้ย สี่ร้อยนะ สี่ห้าร้อยนะ ห้าร้อยด้วยซ้ำ แต่เป็นภูมิแพ้หายใจเองเฉยๆไม่มีไรจริงๆ แต่ก็แน่นจมูกเปิดโรมมิ่งไงตอนนี้ใช้ Wi-Fi Wi-Fi ไม่ปลาวาฬมันมีปลาตัวใหม่เหรอครับ มันคือปลาอะไรอ่ะ I I love TikTok โอ้ยมันอลังกว่าปลาวาฬอ่ะ ขอเติมแป๋วแป๋วไม่อยู่อ่ะสิ ขอโทษที ไม่ใช่ภูมิแพ้คนหรอกภูมิแพ้อากาศ วันหลังต้องพกยามาด้วยใช่เดี๋ยวพ่นจมูกดีป่ะ เออจริงๆถ้ามียาพ่นจมูกนะ พ่นจมูก กั้นหมอนไหมคะกั้นหมอนคืออะไรครับ พี่เคยฟังเพลงน้ำหนึ่งไหมเคยได้เคยฟังอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ได้แบบเปิดฟังจริงๆเต้นเหมือนจานวินมากไม่จริงอ่ะ อันนี้ไม่จริงนะคุณผู้ชม ได้ยินเสียงหายใจเลยเหรออะไรนะอะไรนะอะไรเมื่อกี้ห้าร้อยห้าร้อยนะเดี๋ยวนึง Hi from Portuguese เราหาไม่เจอแล้วมันไวเกินอ่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรครับ Oh my god จุ่มแก้มโอนห้าร้อยหรอ จริงปะ โอนจริงปะ <coughs> ไม่เอาอ่ะ ให้พันหนึ่งเลยเหรอ ไม่เอาอ่ะ หุยอะไรอ่ะ เอฟ วัน เหรอ Oh my god นะครับคนละ อะไรคือคนละห้าร้อยไม่ เราให้หนึ่งพัน คนละห้าร้อย หุย เอาเอาให้ห้าพันเลย อุ้ยเปา ให้ห้าพันเลย ยา ยา อุ้ย อะไร Oh my god thank you ครับ ในบัญชีมีอยู่พันห้าโอนให้หมดเลยตายแล้ว เหมือนงานประมูลจึง สมทบค่าใหม่โอ้ย น้องโกสน้องโกส ถ้ามีแป๋วโอนให้หนึ่งหมื่น ตายละ ไม่เอา อุ๊ย <coughs> รับคนละครึ่งไหม ไม่ อะไรนะอะไรเออเราโอนหนึ่งหมื่นอะไรโอนหมื่นห้านะ หมื่นอันประมูล เราเล่นเราเล่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ต้นดีมากจริง ว้าว Palette How are you? I'm fine, thank you. And you? พี่เติ้ลลองนับหนึ่งโอนหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ร้องไงอ่ะ สักอย่างหนึ่งอ่ะ เปิดประมูลเหรอ ไม่เอาบ้าบอ ไม่เอาไม่เอา ปวดคอจริงๆ ถ้ามีงานไปภาคเหนือไหมครับ เหมือนจะเกือบมีอ่ะ แต่ว่า คออาจจะเคล็ดได้ เต้นนอนไม่ไม่ถอดครับแต่ผมว่าอันนี้มันเป็นห่วงมันไม่เจ็บ แต่ว่าถ้าเป็นแบบถ้าได้เปลี่ยนเป็นแบบไอ้ที่มันเป็น ไอ้แหลมๆอ่ะก็จะเปลี่ยน เมื่อวานตัวนี้คือมาจากโลกอนาคตอ่ะเลิศอ่ะ โอ้ my god โอ้ สามหมื่นห้าหนูโอนให้เลยค่ะ เฟิร์สอุ้ย ไม่เอาว่ะ โอ้ my god สิงโต ทุกคนใจเย็นนะ เติ้ลพูดเล่น อุ้ย อะไรเนี่ยมันมีอะไรอยู่ด้วยหรอ มันเลย TikTok Live นะ มันคือ TikTok Live นะอันเมื่อกี้ขอบคุณครับ Stop เฟิร์สมานี่เร็ว
อืม
มานี่หน่อย เร็ว ทุกคนไม่ต้องจริงๆ เรา มานี่ก่อนเร็ว ทุกคนอยากเห็นหน้า อ่ะ
เฮ้ย
ขยับมาขยับมา
ไม่เอาสภาพผมไม่ได้
นายพี่นี่ นี่เห็นไหมล่ะ
เงี้ย
ไหนบอกไม่อยู่ อยู่เพิ่งเปิดประตูเข้ามาเมื่อกี้ครับ
ฮึ
อันจุ่มแก้มเลยจุ่มแก้มเร็ว เดี๋ยวพี่พี่เขารอ
ไม่เอาหรอกนะ
ปกติพี่ไม่ อ่าเห็นไหมล่ะ
ไม่จุ่มหรอกนะ
เห็นไหมล่ะ อันนี้ไม่ใช่เต้นนะ มีคนละครึ่งไหม ได้นะ ทำไมสองวันเดือนนอนแล้วครับ โอนให้ยี่สิบหรอ พี่เติ้ลหนูรักพี่ พี่ก็รักหนูนะคะ เชียร์กระตุก <laughs> อะไรพี่บัวห้าหมื่นพี่เติ้ล
หืม
อย่าทำอย่างนั้น คืนนี้ฝันดี เฟิร์สอ่านเมนต์ทันไหม
แว่นมานี่มา
<laughs> แบบบอกฝันดีนะครับ อ๋อเดี๋ยวให้เฟิร์สบอกฝันดี ทุกคนดึกแล้ว ทุกคนต้องไปนอนแล้วนะ เพราะตอนนี้ไทยคือเที่ยงคืนห้าสิบสองนาทีแล้วนะ
เราก็ต้องนอนนะ
ใช่ครับ พรุ่งนี้ตื่นตื่นเช้านะครับ ตื่นเช้าทุกวันเลยก็
อีกสามชั่วโมง ไป
ประมาณเลยเหรอ อืม อืม ไปนอนแล้วทุกคน ไปนอนได้แล้ว โอ้มีมงกุฎเดี๋ยวพี่มีมงกุฎ เลิศอ่ะ ไปครับทุกคนฝันดีนะ ไปพักผ่อนพักผ่อนเดี๋ยวจะนอนแล้วครับ อ่านสักหนึ่งคอมเมนต์อ่ะ
พักผ่อน
โอเค
สวัสดีครับทุกคน
อืมอ๋อบ๊ายบายนะทุกคนฝันดีนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกัน ที่ไทย See you.
See you, Thailand. You know, it's nice how to start breaking out, you know.
Good night. Bye bye in the fan. Bye bye Thai fan. Bye bye everyone.
Goodbye, everyone.
So I hope you guys good night and
Good night.
bye bye ครับ Bye bye ฝันดีทุกคนครับ ไปนะบ๊ายบายนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะเออขอบคุณของขวัญทุกอันเลยนะครับ หลายอันไม่เคยเห็นมาก ขอบคุณมากๆครับฝันดีนะทุกคน ฝันดีครับ